โอ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้ยตัวนี่บานเลยทุกคน อุ้ย วันนี้พามายกลอบนะทุกคน สวัสดีครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ ลอบที่เราใช้ดักกุ้งปีก่อนน่ะ ตอนนี้มันเหลือแค่ลูกเดียว เวียนมากู้ก็ได้กับข้าวกินเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ทำคลิปให้ชมสักหน่อยว่า ลอบที่เหลือหนึ่งลูกเนี่ย จะได้ปลาอะไรบ้างครับ เดี๋ยวลงไปกู้ลอบกัน น้ำร้อนน้ำร้อน เหลือลูกเดียวแล้ว ที่เหลือก็ ทั้ง หักทั้งพังทั้งหายครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้ยตัวนี่บานเลยทุกคน อุ้ย โห สัตว์ดึกดำบรรพ์ครับ อุ้ยว่าแล้วหนักอะไร โอ้โห แมงดา แมงดาทะเล โอ้โหดู น่าจะเกินยี่สิบอะครับ โอ้ย โอ้โห โคตรเยอะ โอ้โห ฮึบอู้ดู ไม้หักแล้วครับ ดูนะทุกคน เป็นแมงดาถ้วยครับไม่ใช่แมงดาจาน น่าจะรวมๆยี่สิบกว่าตัวครับ โอ้โห โคตรแมงดาครับเยอะจริงๆแมงดาแบบนี้นี่ตามร้านอาหารไม่นิยมนะครับที่กินยำไข่แมงดากันส่วนใหญ่จะเป็นแมงดาจานนะครับแมงดา นี้เรียกแมงดาถ้วยหรือว่าแมงดาหางกลมอ่ะถามว่ากินได้ไหมต้องคนทำเป็นนะครับ ไม่ไม่ลองยังไงเดียอย่าไปเสี่ยงลองดีฝ่านะทุกคนแมงดาแบบนี้พิษแรงครับ แต่ว่า มีคนทำกินเป็นก็ทำกินได้นี่อ่ะ ปลาไม่ได้เลยครับได้แต่แมงดา ฤดูนี้ น่าจะไม่มีไข่แล้วครับ เนี่ย บางตัวก็ตายแล้วเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวเราตัวเป็นๆเดี๋ยวเราปล่อยกลับคืนให้หมดเนาะ แล้วก็คลิปนี้ ไม่ได้นะครับไม่มีไข่ให้ไปทำเมนูกันโอเค ชอบเดี๋ยวเราจะลงรอบชุดใหม่ ไว้ดักกุ้งแม่น้ำนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นของเก่าและมายกให้ดูเฉยๆ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะสวัสดีครับยุงกัดตอนนี้บ๊ายบาย